พระธรรมิกะทั้งหลาย และบรรดาพโยคาวจรทั้งหลาย เวลาการที่จะเจริญพระกรรมฐานยังไม่มาถึง แต่ถ้าว่าเวลานี้ก็เป็นเวลารายการก่อนพระกรรมฐาน สำหรับเรื่องนรก ก็ได้กล่าวให้กับบรรดาท่านทั้งหลายตามพระบาลี เห็นว่าเป็นการสมควร ความจริงเรื่องราวของนรกนั้นที่กล่าวมาแล้วก็เป็นแต่เพียงหัวข้อย่อๆเท่านั้น ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน มีความสนใจในด้านนรกสวรรค์จริงๆก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงภิกษุสมณเณรทั้งหลาย พยายามฝึกฝนตนให้ได้มโนมยิทธิหรือปฏิปัจจกุยาน องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัสไว้อย่างนี้ คือหนึ่งทรงอิทธิบาทสี่ให้ครบถ้วน รักษากำลังใจในด้านของความดีคือหนึ่ง ฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา ฉันทะพอใจในความดีที่เราจะพึงปฏิบัติ วิริยะมีความภาคเพียรไม่ท้อถอย จิตตะตั้งใจไว้เสมอ วิมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวญพิจารณาผลแห่งการปฏิบัติ ได้ขอท่านหลายจงระมัดระวังในจริยาของตน จงอย่าคิดว่าเราเป็นคนดี ถ้าคิดว่าเราเป็นคนดีเราก็ลืมมองความชั่ว เคยพูดไว้เสมอว่าอัตนาโจทยตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองไว้เสมอกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนเข้าไว้ จึงว่าทั้งจริยาบางอย่างที่มามีบางท่านมากล่าวว่า พระอยู่ที่ไหน ก็ได้ตอบเข้าไปบอกว่าพระอยู่ที่จิตใจที่มีความประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่อยู่ที่หัวโล้นหรือว่าห่มผ้าเหลือง ท่านผู้นั้นมากล่าวว่าพระบางท่านที่ผมคิดว่ามีจริยาไม่ใช่พระมีอยู่ อันนี้ผมก็ ไม่ทราบว่าองค์ไหน ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงระมัดระวังจิตด้วยการปฏิบัติของท่าน อย่าทำอะไรละหลวมเกินไปจงเข้าใจว่าเราทำความดี จนทั้งเป็นเหตุให้บรรดาประชาชนทั้งหลายเขามีความเข้าใจว่าเราไม่เป็นพระอันนี้เป็นโทษอย่างหนัก แล้วก็จงอย่าโทษเขาเพราะคนทุกคนเขามีปัญญา ต่อแต่นี้ไปก็จะขอนำเรื่องเปรตมาพูดให้ท่านฟัง การนำมาเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มาเล่าให้ฟังก็นำมาจากบาลี สำหรับเรื่องราวของไตรภูมิ หรือว่าเรื่องนรกสวรรค์พรหมนิพพานและมนุษย์โลก เรียกว่าไตรภูมิก็ตัดว่าหนึ่งภูมิของนรกสองภูมิของมนุษย์สามภูมิของสวรรค์ อันนี้เป็นไตรภูมิคือสามอย่างก็จะขอนำเอาเหตุการณ์ทางพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสมาพูดให้ท่านฟัง จะได้มีอารมณ์ไม่เฝือ สำหรับเรื่องราวของเปรต ก็จะขอนำเอาเปรตประเภทที่ท่านนั้นหลายอาจจะไม่ได้คิด ว่าจะเป็นเปรต มาเล่าสู่กันฟังเป็นอันดับแรก เพิ่งกล่าวไว้ในบาลีว่าในสำนักแห่งพระราชาธิบดีทรงพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอทรงปกครองมคธรัฐ จัดว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกที่นับถือพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงปกครองในมคธที่เรียกว่ากรุงราชคฤห์ ท่านกล่าวในบาลีว่ามีบุรุษผู้ทรงมีปัญญาความรู้ผู้หนึ่ง ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงแต่งตั้งให้มีตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาชำระอรรถคดี คนประเภทนี้สมัยนี้เขากล่าวว่าท่านผู้เป็นปัญญาชน ท่านผู้นี้ในตอนต้นก็มีอุดมการณ์ดี ในฐานะที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาใหม่ๆ ก็มีความซื่อสัตย์สุจริต ทำกิจด้วยความซื่อตรง ไม่มีความประสงค์ในการที่จะคดโกงอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าท่านทั้งหลายตำแหน่งผู้พิพากษา ถ้าได้กล่าวกันไปทีหนึ่งเขาเรียกว่าตำแหน่งเงินตำแหน่งทอง ตำแหน่งนี้ถ้าทรงกำลังจิตใจไม่ดี ก็เหมือนกับพระเราเหมือนกัน ก็อาจจะมัวเมาในลาภยศสรรเสริญสุขได้เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องมีคนมางอนง้อ มากราบมาไหว้มาขอความกรุณา ถ้าความกรุณาของท่านนั้นเป็นไปตามด้วยความสุจริตก็ใช้ได้ แต่ถ้าว่าเงินทองเป็นของไม่เข้ากับใคร ท่านกล่าวว่าลาภย่อมทำลายคนชั่ว และลาภสักการะเป็นเหตุฆ่าคนชั่ว ทำจิตให้เมามัวลืมความดีที่จะพึงประพฤติปฏิบัติหรืออาจจะลืมอุดมการณ์ เช่นเดียวกับอมาตย์คนนี้ท่านกล่าวว่าต่อมาในภายหลัง เมื่อมีคนเข้ามาหาบ่อยๆต้องความเป็นยุติธรรมไอ้คำว่ายุติธรรมนี่ความจริงมันก็ไม่ใช่ เขาต้องการชนะ ก็มากราบมาไหว้เอาเงินทองมาให้ อาศัยที่ท่านเป็นคนใจอ่อนมีเมตตาในด้านความชั่ว ต่อมาจิตใจของตัวก็เกิดในความโลภ เข้ามาครอบงำจิต ติดในทรัพย์สินเป็นสำคัญ เกิดมีความประพฤติทุจริตในหน้าที่ คดีใดที่ควรจะแพ้แต่ถ้าให้เขาให้เงินมากก็ตัดสินให้ชนะ คดีใดที่ควรจะชนะแต่ถ้าว่าไม่ให้เงินก็ตัดสินให้แพ้ ท่านกล่าวว่ารับสินบน กลายเป็นคนมีความชั่วช้าอย่างสาหัส ไม่สมกับที่พระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ไว้วางพระราชหฤทัย ถ้าได้ว่าพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ ท่านจะไปนั่งดูคนทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ อาศัยที่พิพากษา ในตุลาการ เป็นผู้แทนพระองค์ตัดสินอธิคดีต่างๆเรียกว่าอย่างในสมัยนี้เขาถือว่าพระมหากษัตริย์ ทรงมีพระราชอำนาจทางศาล ได้ความจริงถ้าพระมหากษัตริย์ทรงชำระความจริงๆผมว่าท่านไม่เห็นแก่เงินแก่ทอง เพราะว่าท่านที่เป็นกษัตริย์ทุกท่านเข้าถึงจุดแห่งความอิ่ม คือว่าอิ่มในยศถาบรรดาศักดิ์ ยศใดๆที่ยิ่งใหญ่ไปกว่ายศพระมหากษัตริย์ไม่มี และพระมหากษัตริย์ก็เป็นที่เทิดทูนของปวงชนทั้งหลายที่มีความเคารพในฐานะที่พระมหากษัตริย์ทุกท่าน ทรงไปด้วยทศพิธราชธรรมมีความเมตตาจิตเป็นปกติ นี่ในเมื่อพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวไม่สามารถจะพิพากษาอธิคดีได้ ก็แต่งตั้งคนที่คิดว่าเป็นบัณฑิตคือคนรู้มีความดีประพฤติดีประพฤติชอบ แต่เขายังเป็นคนในบรรดาท่านทั้งหลาย คำว่าคนมันแปลว่ายุ่ง ในเมื่อเงินเข้ามามากๆมันก็ยุ่งความจริงน่าจะโทษเงินไม่น่าจะโทษคน เงินเข้ามามากๆกำลังใจของคนก็เป็นอกุศลนี่บรรดาพระของเราก็เหมือนกันระมัดระวังให้มาก อย่ามัวเมาในทรัพย์สินอย่ามัวเมาในอำนาจวาสนาอย่ามัวเมาในการสักการะบูชา อย่าเป็นเช่นเดียวกับท่านมหากบิน เป็นอันว่าท่านผู้พิพากษาท่านนั้น ตัดสินขาดความยุติธรรม วันหนึ่งเป็นวันอุโบสถ ครั้นเมื่อพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอทรงสมาทานอุโบสถศีล ก็มีพระราชดำรัสสั่งให้อมาตย์ผู้ใหญ่ หลายท่านด้วยกันสมาทานอุโบสถศีลพร้อมไปด้วยกับพระองค์ สำหรับท่านพิพากษาผู้นั้นท่านไม่ได้มีศรัทธาที่จะรักษาศีล แต่ได้ว่าด้วยอำนาจความเกรงกลัวในพระมหากษัตริย์ อาจจะไม่กลัวแต่อาจจะเกรงใจ หรือว่าบางทีจะไม่เกรงใจแต่เกรงชาวบ้านเขาจะว่าเอาเพราะเราเป็นผู้ใหญ่พระมหากษัตริย์ทรงชวนให้สมาทานอุโบสถศีลจะไม่ทำก็จะเป็นการไม่ดี ไม่ได้นึกถึงว่าความดีที่จะมีกับตนเพียงใด ก็เลยจำทนจำใจสมาทานศีลด้วย ครั้นสมาทานศีลแล้วมาออกมาจากพระราชสำนัก จึงได้กล่าวแก่อมาตย์ผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเป็นสหายกัน ว่านี่เพื่อน ให้ความจริงวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะรักษาอุโบสถ เพราะเรื่องศีลเรื่องทานนี่ผมไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นของดีตรงไหน เมื่อสมาทานแล้วก็จะต้องอดข้าวเย็นกินเหล้าก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ดี ไอ้ขนมนมเนยที่มีก็กินไม่ได้ไม่เห็นมันมีประโยชน์ตรงไหน แต่ที่ร่วมสมาทานกับพระมหากษัตริย์ก็เพราะความเกรงใจ ผมอยากจะสมาทานแล้วอยากจะโยนศีลให้มันทิ้งไปไม่เห็นมันมีประโยชน์ สำหรับอมาตย์ที่เป็นเพื่อนก็เตือนเพราะว่านี่เพื่อนรัก ท่านสมาทานศีลแล้ว อย่าทิ้งศีลที่เคยรักษานั้นไม่เป็นการสมควร ด้วยว่าท่านเองก็เป็นอมาตย์ผู้ใหญ่ เมื่อสมาทานศีลมาแล้วเมื่อลับหลังกลับจะทิ้งศีลไปเสีย คือไม่ยอมรักษาศีลต่อไปไม่เป็นการสมควร จะเป็นการปฏิบัติศีลเอาหน้าภาวนากันตาย ขอบรรดาเพื่อนจงตั้งใจรักษาอุโบสถศีลให้ครบ1 วันกับ1 คืน แล้วก็จงอดใจรักษาใจรักษาศีลให้ครบถ้วน ถ้าหากว่าเราไม่ทำอย่างนั้นใครเขาทราบเข้า เขาก็จะประณามว่าอมาตย์ผู้ใหญ่ของพระราชา เป็นคนชั่วไม่สามารถจะทำตัวให้อยู่ในขอบเขตของความดีได้ บรรดาท่านพิพากษาผู้นั้นเขาได้ฟังคำแนะนำตักเตือนของเพื่อนอย่างนั้นก็มีจิต ยินดีน้อมรับคำแนะนำ นี่เขายินดียอมน้อมรับในคำแนะนำนะแต่ไม่ใช่ยินดีในการที่ปฏิบัติศีล เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วก็ตั้งใจจำใจจนใจแล้วก็จำใจจะต้องรักษาอุโบสถศีล เพื่อให้เพื่อนและคนทั้งหลายเหล่าอื่นเห็นว่าท่านเป็นผู้ทรงอุโบสถศีลได้ เมื่อรักษาอุโบสถศีลท่านก็อดอาหาร ไม่ได้บริโภคอาหารเย็น บ้วนปากเสร็จแล้วก็เข้าสู่ที่นอน เมื่อเวลาย่างเข้าสู่ในความหลับ นอนดึกมันก็สับกระส่ายหลับ ไม่ช้าเพราะเหตุที่เขาไม่เคยอดอาหารเย็นเพราะความจริงตอนเย็นเนี่ยก็กินมากเคยกินทั้งอาหารทั้งกินเหล้ายาปลาปิ้งทั้งนารีภาชีกีฬาบัตร อบายมุขทุกรายการเวลาเย็นเขาปฏิบัติได้หมด ครั้นมาอดข้าวกำลังใจมันก็กลุ่มความหิวความกระหายมันก็เกิด ในที่สุดก็เกิดเป็นลมตายไปในคืนวันนั้น ความจริงเขารักษาอุโบสถด้วยความจำใจไม่เต็มใจในการรักษาอุโบสถ ตามพระบาลีที่กล่าวว่าเมื่อตายจากความเป็นคน ก็ไปเกิดเป็นเปรตที่เรียกกันว่าเวมานิกเปรต คือเป็นเปรตแต่ว่ามีวิมานอยู่ เสวยทุกขเวทนาอยู่บนภูเขาลูกหนึ่งไอ้เขานี่ไม่ใช่เขาหินเป็นเขาสภาพของ เขาที่เราไม่สามารถเห็นด้วยตา สำหรับเวมานิกเปรตที่เป็นผู้พิพากษา ได้อยู่ในวิมาน วิมานในสวยสดงดงามประดับประดาไปด้วยทองและแก้วแหวนเงินทองแพรวพราวสวยสดงดงามมาก นี่จำใจรักษาอุโบสถมีนางฟ้าคือนารีแวดล้อมมาก เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ ทั้งนี้ก็เพราะอำนาจที่เขารักษาอุโบสถศีลด้วยความเต็มใจในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง โปรดจำไว้ด้วยนะว่าการรักษาศีลแม้จะเป็นไปด้วยความไม่เต็มใจ เหมือนกับเราไม่เต็มใจกินข้าวมันก็อิ่ม ร้อนมาไม่เต็มใจอาบน้ำมาอาบน้ำแล้วมันก็เย็น การรักษาศีลก็เช่นเดียวกันรักษาถึงแม้ว่าเป็นไปด้วยความไม่เต็มใจแต่ถ้าว่าไม่ขาดในสิกขาบท ก็ปรากฏว่ามีความดีคือเสวยผลที่เป็นในความเป็นสุข มีวิมานเรียกว่าเวมานิกเปรต แต่ถ้าว่าจะต้องเกิดเป็นเปรตก็เพราะว่าอกุศลกรรมที่ตนทำไว้ ที่เคยโกหกมดเท็จ พิพากษาไม่เป็นไปตามความยุติธรรม ชอบกินสินบ่ายฆ่าสินบน และโทษที่ตนเคยเจนจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมทำลายให้ความแต่ให้เขาแตกร้าวความสามัคคี จึงได้ต้องมาเป็นเปรตเป็นนั้นว่าท่านผู้พิพากษานี้ได้รับผลสองอย่างร่วมกัน คือหนึ่งผลแห่งการอุโบสถศีลที่ไม่เต็มใจจะรักษา ท่านมามีวิมานทองประดับไปด้วยแก้วสวยสดงดงาม มีเครื่องทิพย์เป็นเครื่องแวดล้อมมีนางฟ้าแวดล้อมเป็นบริวาร และมีสภาพในความเป็นเปรตก็เพราะว่าอาศัยที่ท่านไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ ไม่ทรงความดี มีความทุจริตคิดไม่ชอบ นี่พระเราก็ต้องระวังนิดหนึ่งครับ นี่ในสภาวะความเป็นเปรตของท่านนั้น ท่านบอกว่าน่าทุเรศเหลือเกิน ร่างกายสวยเหมือนเทวดา แต่ถ้าว่ามีเล็บมือยาวคล้ายๆจอบและก็คม จิกเลือดเลือนเนื้อสันหลังของตนกินเป็นอาหาร ทั้งที่อยู่ในวิมานเช่นนั้น ท่านที่เห็นภาพนี้เห็นเปรตคนนี้เป็นอันดับแรกท่านคนนั้นก็คือพระนารทเถระเจ้า ซึ่งลงมาจากภูเขาลูกนั้นเห็นเปรตนี้เข้า ซึ่งเห็นเปรตเสวยทุกขเวทนาสาหัสอย่างนั้น นี่ละบรรดาท่านพโยคาวจรทุกท่าน สำหรับเรื่องราวของเวมานิกเปรตคือเปรตที่มีวิมานเป็นที่อยู่ เปรตประเภทนี้องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวไว้หลายในด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านพิพากษาผู้นี้ท่านหลายจำไว้เป็นตัวอย่าง ว่าการประพฤติปฏิบัติในฐานะผู้ทรงศีลทรงธรรม ก็ทรงจริงๆอย่าจำใจทรงศีลยงทรงธรรมอย่างท่านพิพากษาผู้นี้ เพราะอาศัยจำใจในการรักษาศีลได้มีวิมานมีนางฟ้ามีเครื่องทิพย์ แต่ว่าพร้อมกันนั้นก็ตั้งใจสร้างความทุจริต คือไม่ปฏิบัติในกิจที่ตนจะควรจะประพฤติปฏิบัติ องค์สมเด็จพระทรงสวัสดีจึงกล่าวว่าเขามาเป็นเวมานิกเปรต อรบรรดาท่านทั้งหลาย การเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดสิ้นแล้วขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี